ค่ะ
เราไปดูกิจกรรมดีๆกันก่อนดีกว่านะครับ มาถึงข่าวคราวขององค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยกันบ้างครับ นายสุชาติจริยาเลิศศักดิ์นะครับ รองผู้อำนวยการทำการแทนผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย หรืออสคนะครับ ได้ให้เกียรติตรวจเยี่ยมสำนักงานอสคภาคเหนือตอนล่างครับ โดยมีนายแดนรงค์ทองอันตังหัวหน้าสำนักงานอสคภาคเหนือตอนล่าง พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงานให้การต้อนรับครับโดยได้รายงานผลการดำเนินงานของสำนักงานอสคภาคเหนือตอนล่าง และนำเยี่ยมชมกระบวนการผลิตและคลังสินค้าครับ หลังจากนั้นนะครับก็ได้ให้เกียรติร่วมกิจกรรมเนื่องในวันดื่มนมโลก World Milk Day สองพันยี่สิบ นะครับ เพื่อเป็นการรณรงค์และส่งเสริมการบริโภคนมภายใต้คำขวัญ สร้างความสุข เสริมภูมิคุ้มกัน ดื่มนมทุกวัน ดื่มได้ทุกวัย บริโภคนมได้หลากหลายเมนูครับ
นี่นะคะ
นะครับอย่างที่บอกกันไปว่า World Milk Day แบบนี้เดือนมิถุนายนเป็นวันดื่มนมโลกตรงกับวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกๆคนก็ต้องร่วมกันรณรงค์ให้หันมาดื่มนมกันมากยิ่งขึ้น เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณผู้ชมเองครับ
ใช่แล้วนะคะอ่าเริ่มจากตัวเราก่อนก็ได้ค่ะนะคะ หรือว่าที่บ้านเนี่ยอาจจะมีเด็กๆอยู่ที่บ้านอยู่แล้ว เด็กๆนี่ต้องดื่มอยู่แล้ว
อืม ใช่แล้ว
แต่บางทีพอเราโตขึ้นมาเนี่ยเราจะละเลย เราจะเริ่มแบบไม่ค่อยดื่มนมกันละ แต่จริงๆแล้วนะคะ
ครับ
นมเนี่ยดื่มได้ตั้งแต่วัยเด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ รวมไปถึงวัยคุณพ่อคุณแม่เราเลยนะ เพราะดีกับสุขภาพองค์รวมของเรานะคะ
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อโปรตีนแคลเซียมบำรุงร่างกายนะคะบำรุงเหงือกและฟันบำรุงเส้นผม
อืม
โอ้ต้องบอกเลยว่าถ้าเราไม่ได้ดื่มเลย แล้วเราคิดจะเริ่มดื่มสักทีหนึ่งเนี่ยนะคะ
ครับ
บอกเลยว่าไม่สายค่ะ
อืม
การจะเริ่มดื่มนมเนี่ยไม่สายเลย เพราะดื่มยังไงก็ดีกับสุขภาพค่ะ
ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมดื่มนมกันเยอะๆด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ที่สำคัญคือบอกแล้วดื่มได้ทุกวัย
อืม
บริโภคได้หลากหลายเมนูลองเอานมนะครับไป create เป็นเมนูอาหารต่างๆหรือของข้าวหวานอื่นๆได้ตามที่เราชอบนั่นเอง
ค่ะ
เพื่อทำให้เราสามารถบริโภคนมได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันสำหรับการดื่มนมนะฮะสูตรแลคโตฟรีเห็นบอกว่าชอบมากด้วย
ค่ะ นี่ นี่ อันนี้พี่มินชอบมากเลยทานวันละสองกล่องอะ
อืม
แลคโตสฟรีนี่คือแบบทานแล้วสบายท้องมากเลยนะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ
เพราะว่าอะไรไหมเราทานตอนเช้าพี่มินก็เอาไปผสมกับน้ำผลไม้
อืม
ตอนเย็นก็ผสมกับผลไม้สด
อ่าได้เหมือนกันนะครับก็
อืมให้อิ่มท้อง
แล้วแต่คนชอบเลยว่าอยากจะดื่มแบบไหน
ใช่
อยากจะบริโภคแบบไหนนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะ create ได้ตามความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมดื่มนมยังไงก็ดีดีนะ